Lincoln Executive Limousine คือรถประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีลินดอน บี จอห์นสัน เริ่มใช้งานหลังจากเหตุการณ์ลอบสังหาร JFK ในปี 1963 Lincoln Executive Limousine เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวคิดทางด้านการรักษาความปลอดภัยของผู้นำประเทศ โดยเน้นการป้องกันระดับสูง Lincoln Continental เป็นรถยนต์สุดหรูจากบริษัท Ford Motor Company ที่ถูกใช้เป็นพื้นฐานของรถประจำตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐ โดยถูกใช้งานในช่วงปี 1960 ถึงปี 1980 โดยรถรุ่นนี้ได้รับความนิยมในด้านความสวยงาม ทันสมัย และได้รับการดัดแปลงเป็นรถลีมูซีนติดเกราะ เปิดตัวในปี 1939 Cadillac Fleetwood Brougham คือรถประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐในช่วงปลายทศวรรษ 1970 จนถึงต้นทศวรรษ 1980 ในยุคของโรนัลด์ เรแกน และจิมมี่ คาร์เตอร์ โดยรถคันนี้ถูกออกแบบถึงแนวคิดในเรื่องความหรูหราแบบอนุรักษ์นิยม ผสมผสานความปลอดภัยในช่วงสงครามเย็น